เดี๋ยวพ่อตัดกิ่งออกก่อนเดี๋ยวมันจะ บาดตาเดี๋ยวพ่อตัดกิ่งออกก่อน เดี๋ยวพ่อตัดไม้ก่อนมันเป็นงามๆยกขา เดี๋ยวพ่อให้เล่นอยู่หรอกพ่อยก
พ่อจะตัดง่ามออกให้นะคะดูไม่ยอมถอยออก จะตัดง่ามออก ห่วงไว้นะคะห่วงไว้จะเล่น
เดี๋ยวให้เล่นอยู่ ให้แบกอยู่
กลัวไม่ได้เล่นนะคะ
เป็นทั้งฟืน
ให้พ่อตัดง่ามออกให้ก่อน
นะครับเพื่อไว้ สุมให้น้องตอนกลางคืนุ
วาย เล่นเสร็จก็จะเอาไปทำเป็นฟืนนะคะ ทำเป็นฟืน
เอาเลยเอา
นี่ วายุเล่นเสร็จก็จะเอาไปทำเป็นฟืนไว้จุดให้น้องตอนกลางคืน ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะไม้ เป็นของเล่นให้วายุนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนก็ใช้ในการจุดฟืนนะคะไล่ยุงให้สองหนุ่มนะคะ เอาแล้วอึ๊บ วายุชอบเอางาทิ่มนะคะชอบเอางาแทงเพราะว่าคันงาน้อยๆนะคะ
คืองาสั้นๆนะครับปกติแล้วถ้างายาวกว่านี้จะคาบเลยดูวายุคาบเล่นนะครับ
โอ้ไปแล้ว โอ้โหลีลาควงต้นไม้
เป็นเวลาของน้องเลยนะครับคือจะออกกำลังกายแบบบ้านๆแบบพื้นๆนะครับ ของเล่นอย่างอื่นก็ไม่ค่อยชอบนะครับวายุจะเป็นลูกบอลลูกอะไรไม่ค่อยชอบเล่นกับเขา
หันมาทางนี้วะหันมาให้แม่ๆดูอ่ะ นี่ลากมาแล้ว ไม่ใช่จะลากมาให้น้าแย่งเล่นอีกนะ เดี๋ยวพ่อไปแย่งกลับมาคืนให้ไม่ได้นะ เอาไปใกล้นะเดี๋ยวน้าแย่งเล่นเดี๋ยวพ่อเอากลับมาคืนให้ไม่ได้นะ น้าก็หวงเหมือนกันนะ เมื่อกี้เหล่าควานน้อยนะคะไปเดินเล่นที่ช้าง10 เชือกแล้ววายุเห็นเลยอยากไปด้วยนะคะ ก็เลยเอาไม้มาให้วายุเล่นแทนนะคะแก้เบื่อ โอ้แบกไม้โชว์แม่แม่ FC เลย วายุจะเล่นอยู่ 2-3 อย่างนะคะว่ายน้ำเล่นโซ่แล้วก็เล่น โซ่ไม่อยากให้เล่นเท่าไหร่นะคะเพราะว่าวายุเล่นแรง แต่เขายังเด็กนะคะก็ให้เขาเล่นไปก่อน ห้ามเขาบ้างเวลาเขาเล่นแรงเกินไปก็บอกเขานะคะดุเขานิดหน่อย เขาก็จะได้รู้ว่านี่มันแรงไปแล้วนะก็จะได้ลด limit ลงมานิดหน่อยนะคะ ไม้ก็ให้เล่นเป็นครั้งคราวนะคะ เขาอยากเล่นจริงๆก็ให้เขาเล่นนะคะ ดูโชว์ วายุไม่เจ็บนะคะถ้าเขาเจ็บเขาจะเลิกเล่นเองนะคะทางเราก็จะห่วงเวลาดูเจ็บๆเราก็จะดุเขานิดหน่อยนะให้เขารู้ว่านี่มันแรงไปแล้วนะมันอาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้อย่างนี้นะคะ เอ้ยค่อยๆนะ ไปขโมยเขามาควานหนูไปขโมยข้างบ้านมา เห็นลูกอยากเล่นเลยไปขโมยเขามา ไม้เมื่อวานก็วายุเล่นเสร็จก็เอาไปเผาฟืนแล้วไง อันนี้ก็เล่นเสร็จก็เอาจุดฟืนต่อ สนุกไหมทีนี้ถูกใจเขาแหละ วายุบอกไม่ไปแล้วก็ได้ช้าง10 เชือกอะไม่ไปเล่นกับควานน้อยแล้วก็ได้ เล่นไม้แทนนะคะ พ่อกลัวงอนไงไม่ได้ไปกับเขา เอาไม้มาให้เล่นแทน แม่สังเกตดูสายตานะคะ สังเกตดูที่สายตานะคะเล่นแล้วก็มีเหลือบมามองเราด้วย จะโชว์ว่าอะไรเอ่ย เอาแบก โอ้ กล้องจะถูกนะทีเนี้ย จะถูกตากล้องแทน โอ้โหโอ้โห แรงเหวี่ยงของหนุ่มคนนี้ไม่เบาเลยนะครับท่านผู้ชม ว่าไงว่าไงวัยรุ่น เหยียบแล้ว โอ้โหหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา โอ้โห อะไรมันจะรุนแรงป่านนั้น คุณน้าดื่มน้ำอยู่นะคะคุณน้าดื่มน้ำอยู่ด้านนี้ โอ้โห มันคันงาอะไรขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชม วายุคันงานะคะก็เลยชอบเอางาไปทิ่มไปแทง งาก็ไม่โตสักทีหรอกนะคะ เล่นทุกวัน ถึงพ่อไม่เอามาให้เล่นก็ที่นอนประจำวายุเดี๋ยวนี้จะมีที่นอนกลางวันจะมีต้นไม้นะคะ วายุก็จะชนเล่นกับต้นไม้ตลอดเลย เลียนแบบใครเลียนแบบคุณน้าจ้าเลียนแบบจากคุณน้า คุณน้าสอนหลานยังไงหลานก็เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ แต่เป็นเด็กดีทั้งสองเชือกเลยนะคะ ไม่เคยทำร้ายใครแล้วก็ไม่เคยทำร้ายช้างด้วยกันนะคะ เป็นเด็กดีทั้งสองเชือกเลย โอ้โห รู้นะคะว่ามันจะไม่โดนตัวเองนะคะดูนะคะเอาแบกไม้โชว์อ้อนแม่ๆเลย โอ้โอ้ เอางาทิ่มนะคะที่เห็นตอนนี้คือเอางาทิ่มแล้วก็มีการส่งสายตามาด้านกล้องด้วยนะคะ มีส่งสายตามาหากล้องด้วย จะโชว์ว่าตัวเองมีพละกำลังมากนะคะโอ้โห หยิบขึ้นมาใหม่ครับผม วายุบอกแค่นี้ยังไม่พอ ผมมีพลังเยอะกว่านี้ นาจ้องแล้วนะอยากเล่นด้วย วายุแบ่งด้วยวายุแบ่งนะด้วย มีสายหัวเอาสายทำไมอะ โชว์ลีลาเหรอ ดูนะคะเริ่มไปใกล้นะแล้วจะเอาไปใกล้นะแล้วจะให้น้าแย่งหรือเปล่า เล่นไม้โชว์แล้วนะคะตอนนี้ ของชอบเขาเลยนะคะ3อย่างหลักๆว่ายน้ำเล่นโซ่กับเล่นไม้นะคะมีแต่รุนแรงทั้งนั้นเลย คุณพ่อก็ดุบ้างนะคะเวลาเล่นแรงๆนะคะก็ไม่ค่อยอยากให้น้องเล่นเท่าไหร่ แต่เวลาซื้อตุ๊กตาอะไรมาให้เล่นไม่เล่นเลยนะคะ ก็เลยเล่นไปแต่อย่างนี้นะคะ พวกตุ๊กตานิ่มๆนี่ไม่ชอบนะคะไม่รู้เป็นไรวายุ ก็เลยงั้นก็แบกท่อนไม้ไปเล่นเลยลูก หลังจากเล่นเสร็จก็เอามาเผาฟืนต่อนะคะ เอามาทำเป็น
ดูชูกำลังนะครับดูงวงเรียบร้อยยกไม้นะครับหนักนะครับนี่
ไล่ควันไล่ยุงให้นะคะ ไม้ก็ไม่ใช่เบาๆนะคะแต่ว่าวายุแรงเยอะนะคะ ยิ่งโตยิ่งแรงเยอะนะคะ อัปเกรดขึ้นเรื่อยๆเลย ตัวก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะตัวจะใหญ่กว่าควานหนูแล้วจะใหญ่กว่าพ่อแล้วจะใหญ่กว่าคุณน้าด้วย คุณน้าจ้องแล้วคุณน้าเริ่มขยับเข้ามาแล้วและแล้วไม้ก็จะโดนแย่งอ้าวไม่ได้วายุแย่งเก่าคืน
วายุก็ไม่ใช่ช้างโง่ฉลาดแล้วเดี๋ยวนี้ฉลาด
วายุก็ฉลาดนะคะเอาไปล่อน้าให้น้าจะแย่งก็หมุนกลับมาฝั่งนี้คืนนะคะ เอาไปล่อน้าแห่วันนี้ผมได้ไม้เล่นนะคะ กาวินกาวินมาแล้ว มาแล้ว วายุบอกพักก่อน มาหาแม่ๆมาอ้อนแม่ๆ FC ก่อนนะคะ โหดูมีถอยหลัง มีจังหวะถอยหลัง ถอยหลังแล้วก็ยกฮึบ อึบยกไปไหมโอ้ย
ได้ไหมลูกเอา
โอ้ได้ไหม
โอ้ดูขา
อ๋อจะใช้ขายก
ฉลาดมากเลยเอาขาสูง
จะใช้ขายกนะคะมีโชว์ลีลาด้วย นาจ้องแล้วนะวายุ นาเตรียมฉกไปแล้วนะ เป็นของเล่นที่ชอบทั้งสองเลยนะคะทั้งน้าทั้งหลานชอบเล่นไม้กัน โอ้ เอางาทิ่มเนาะ นะโอ้วายุบอกจับมือกันครับนะจับมือกัน เดี๋ยวแบ่งเล่นเนาะเดี๋ยวคอยแบ่งเล่น
นี่คุณแม่ไหมผมพลังไหมมีพลังเยอะเลยผมดูนะ
โอ้
ฝึกให้นะครับ
ควานหนูบอกวายุจับงวงเพราะว่าถามน้านะว่ามีพลังเหมือนผมยังผมพลังเยอะแล้วนะ ไม่เหมือนตอนเด็กที่น้าฝึกให้แล้วนะตอนนี้เยอะแล้ว ดูมีเอาขาเขี่ยนะคะ วายุบอกใช้งวงยกมันธรรมดาไปครับ ต้องใช้ขายก
ดูนาก็จ้องแล้วนะครับ
น้าจ้องแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วน้าจะแย่งแล้ว น้าจะแย่งได้หรือเปล่าเอาดันไปหาน้าอีกทีนี้ โดนแย่งแล้วไม่เอาคืนให้นะ ว่ายังไงครับวัยรุ่น วัยรุ่นน้ำนมนะครับ วัยรุ่นฟันน้ำนม เก่งใช้ย่อยเลยนะคะวัยรุ่นฟันน้ำนม ฝึกโดยอาจารย์เทวฤทธิ์นะคะ อาจารย์เทวฤทธิ์ก็ วันที่ 28 ธันวานี้นะคะก็จะครบ 15 ปีบริบูรณ์แล้วนะคะ โอ้ดูโชว์ยกแล้วหันไปหาน้านะคะโชว์ว่าแบบพละกำลังผมเยอะขึ้นแล้วนะ ไม่เหมือนตอนเด็กแล้ว ผมก็แดงๆมาเลยนะคะ โอ้มีโชว์ยกไหล่ยักหัว มียักหัวโชว์นะ มีใช้ขาหลังเตะ โอ้โห เอามีขาหลัง มีใช้ขาหลังเตะด้วยนะคะ โอ้3 ปีจะเข้า2 เดือนแล้วนะคะวายุ งานนี้มีดินตลบเลยนะคะตลบอบอวนเลย เจอเจ้าวายุไป
เป็นของโปรดของวายุเลยนะครับ
นี่นะคะเดี๋ยวก็หันมาเล่นโซ่ น้าก็บอกเมื่อไหร่เองจะเอามาให้ข้าเล่นบ้าง เทวฤทธิ์บอกเมื่อไหร่เองจะเอามาแบ่งลุงเล่นบ้างล่ะ น้าสินะมาแบ่งน้าเล่นบ้าง วายุบอกแป๊บหนึ่งนะ ผมขอเล่นก่อน มีชายคาหลังเตะด้วย โอ้เคลียร์แล้วเคลียร์ทำอะไร จะไปแบ่งน้าบ่ <laughs> ดูเคลียร์ไปหาน้า
นี่ ดูเราเล่นสิเรามีพละกำลังไหม
ไปอวดน้านะคะดูนี่ผมมีไม้เล่นด้วยพละกำลังผมก็เยอะนะสู้ผมไม่ได้หรอก เอ็งเอามาให้ข้าเล่นบ้างสิ ได้แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เอาไปเอาให้ถึง เอาไม่ถึงไม่ต้องเล่น เอาไปสิ ไม่ให้หรอก <laughs> เล่นใหญ่เลยนะคะ เทวฤทธิ์บอกข้าไม่เล่นแล้วก็ได้แล้วแต่เอง เอาลากไปแล้วลากไปไหน ลากไปไหน ลากไปไหน อ๋อลากไปทำธุระ <laughs> รู้แล้วลากไปไหนลากมาทำธุระ ก็คือปวดอื้อแต่ว่ายังไม่อยากปล่อยไม้ทิ้ง ก็เลยลากไม้มาด้วยแล้วก็ไม่อยากเสียมารยาทด้วยกลัวพ่อเก็บขี้เหนื่อยก็เลย ถอยมาขี้ไกลๆข้างๆ ไม่ให้เปื้อนที่นอนด้วยไม่ให้พ่อขนเหนื่อยด้วย ฉลาดมากเลย ไปเล่นต่อครับผม เสร็จแล้วก็ไปเล่นต่อ เมื่อกี้วายุลากไม้มาเพราะว่าปวดอุจจาระนะคะปวดฉี่กับปวดอุจจาระนะคะเดี๋ยวนี้น้องก็ฉลาดเวลาขี้หรือว่าเยี่ยวก็จะถอยหลังไปปล่อยข้างๆนะคะ ให้พ่อไม่ต้องเก็บเดินไกลด้วยนะคะแล้วก็ไม่ต้องเปื้อนที่ด้วยนะคะ ฉลาดมากๆเลย เก่งมากๆคือดูกางขาทำอะไรอีกแล้ว วายุกางขาทำอะไรอะ กางขาทำไมอะ <laughs> วายุกางขาทำไมอะ อย่าผมจะโชว์พลังกางขายกไม้ เอาแล้ว และนี่ก็คือท่ายกไม้แบบใหม่โอ้โห ไม้นี่มันเบาเกินไปแล้วมันไม่เหมาะกับผม ผมก็เลยโชว์ ลีลากางขาเลย360องศา โอ้โห กัดไม้หรือเปล่านั่น ทำไมกล้องไม่โฟกัสเลย โอ้โห วายุบอก ก็แบบผมแบกไม้ธรรมดามันธรรมดาไปอะครับแม่ๆผมก็เลยเอาโซ่พันไม้แล้วก็ยกอีกทีนะครับคาบเลยทีนี้ กลายเป็นคาบไม้เลยทีนี้ <laughs> ทำไม ยืดเส้นยืดสายปะ จะโชว์กายกรรมแล้ว โอ้โหมีโชว์พ่อดู มีพักขาไหว้ด้วย เพราะ พ่อไม่ดูลูกเลยไปไหนละ โอ้โหมีโชว์ลีลา ฮะ อืม โอ้โหโชว์ดูมีโชว์งานนะคะแม่ๆดู
เอาไม้ขึ้นหลังไม่ได้นอนให้ไม้ขึ้นหมด
จะเอาไม้ขึ้นหลังไม่ได้ก็เลยเอาให้ไม้พิงหลังตัวเองนอนกับไม้ ที่รัก นอนกับไม้อันเป็นที่รักแล้วนะครับตอนนี้ เอ้ยเขี่ยหลัง <laughs> วายุบอกยืนเล่นมันธรรมดาไปนอนเล่นเลย ลีลาผมยังมีอีกเยอะ ฝากแม่ๆรอติดตามชมกันด้วยนะครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมกับคุณน้าด้วยนะครับพลายวายุแล้วก็ พลายเทวฤทธิ์นะคะ28 ธันวานี้นะคะวันเกิดของคุณน้าพลายเทวฤทธิ์นะคะ และผมพลายวายุนะครับผมขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ